สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Witchuda Channel นะคะวันนี้ดาวจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการทำรั้วกันนะคะเราก็จะทำรั้วกันเองเช่นเดิมค่ะวันนี้การทำรั้วของเราเป็นรั้ว ประตูเข้าบ้านนะคะ เริ่มแรกของเราก็คือเราซื้อเสารั้วมานะคะ2เสาค่ะเสาที่เราใช้ในวันนี้คือเสาขนาด5นิ้วนะคะหน้า5นะคะความสูงอยู่ที่2เมตรค่ะจากนั้นเราก็มาวัดระดับค่ะ โดยการวัดระดับของเสานะคะเราฝังดินลงไป ประมาณ30เซนนะคะ เพราะว่าความสูงของประตูเราอยู่ประมาณนั้นจากนั้นเสาของเราฝังลงไปแล้วเราก็ถมด้วยนี่เลยค่ะขุดหลุมแล้วก็ฝังจับแนวจับระดับน้ำด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ขึงเชือกวัดระดับค่ะจากแนวด้านบนลงมาถึงพื้นดินนะคะก็อยู่ที่ประมาณ170เซน จากนั้นจากเชือกแนวเชือกลงไปนะคะเราขุดลงไปค่ะที่เราจะเทปูนทำคานประตูนะคะ แล้วก็ขุดลงไปตรงนี้ประมาณ20เซนนะคะ เพื่อทำเป็นร่องเป็นแนวร่องนะคะ เราขุดด้วย เสียมมือนี่แหละค่ะ เสียมสองเกลอนะคะขุดดินออกแบบนี้ ดินหน้าบ้านก็ค่อนข้างแข็งเพราะว่าเราเที่ยวเข้าเที่ยวออกเราถมด้วยหินลูกรังนะคะ ก็ขุด จากนั้นเราก็ไปทำ รั้วนะคะเชื่อม รั้วก่อนตอนนี้เมื่อได้มาแล้วเราจะเทคานแล้วเราก็ประกอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรั้วกันค่ะนี่ก็คือในส่วนของประตูรั้วนะคะซึ่งเราใช้ ลวดนะคะ เป็นแนวแบบนี้แล้วก็มีเหล็ก แล้วก็ ความยาวของรั้วอยู่ที่5เมตรนะคะเนื่องจากว่าเราใช้เผื่อตีวงนะคะเวลาเลี้ยวรถ แล้วก็ประตูอยู่ที่5เมตรเลยค่ะ เราเชื่อมอย่างแบบนี้นะคะ เหล็กรอบนอกนะคะเราใช้เหล็กกล่องนะคะกล่องไม้ขีด
ของไม่ขีด 2 คูณ 1
2 คูณ 1 นะคะ ส่วนเหล็กตรงกลางที่เราใช้ดามตรงนี้ก็จะเป็น เหล็กกล่อง1นิ้วค่ะ
นิ้วคูณนิ้ว
นิ้วคูณนิ้วนะคะตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นลวดแบบเราใช้ชนิดที่แข็งแข็งแรงหน่อยนะคะ
ความยาวของตะข่าย1.50
ตะข่ายเมตรความสูงใช่ไหมคะ
เมตร ครับผม
ความตั้มสูง150นะคะแล้วก็ความสูงของรั้วของเราอยู่ที่เท่าไหร่คะช่าง
มันอยู่1.60 เมตรครับ
เมตร60นะคะความสูงอยู่ที่เมตร60แล้วก็ใส่ล้อนะคะเป็นแนว จากนั้นก็แนวรั้วก็จะมี ตรงนี้เนาะที่เชื่อมเป็น ที่ใส่กุญแจ ตัวนี้ก็เป็นด้ามจับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะเวลาที่ประกอบแล้วนะคะ เมื่อเราขุดร่องแล้วนะคะ เราก็ วางล้อเลื่อนนะคะทำคานเหล็ก แล้วก็วางล้อ วางคานที่เราจะใส่ล้อนะคะล้อประตู ยาวไปถึงนู่นเลย ตอนนี้ก็เทคานเรียบร้อยแล้วนะคะ